ภายในกระท่อมกลางป่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนักพรานชุ่มแสดงสีหน้าวิตกกังวลให้เห็นออกมาอย่างเด่นชัดเพราะชิดลูกชายคนเดียวของตนเป็นไข้ป่าอาการล่อแร่น่าเป็นห่วง ไม่ดีขึ้นเลยหรือตายอดนี่ก็หม้อที่สี่แล้วนะ อาการมันแย่ลงเรื่อยๆไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยไอ้ชุ่มเอ้ย เอ็งก็ทำใจไว้บ้างนะ ตายอดหมอยาประจำหมู่บ้านพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือหันไปมองชิดเด็กชายไว้กำลังซุกซนที่เป็นดังแก้วตาดวงใจของพลานชุ่มพลานป่าประจำหมู่บ้านพลานชุ่มเองนั้นเมื่อได้ยินคำตอบก็ถึงกับเข่าทรุดน้ำตาไหลพรากอาบสองแก้ม ขอเถอะนะตายอดช่วยชีวิตลูกชายฉันทีจะให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมขอเพียงลูกชายฉันรอดก็พอ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของพลานชุ่มทำเอาตายอดหมอยาเวทนาสงสารไปด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเพราะช่วงนี้ไข้ป่ากำลังระบาดทั่วทั้งหมู่บ้านบางคนโชคดีกินยาต้มสมุนไพรไม่กี่หม้อก็หายแต่ก็มีบางคนถึงขนาดเสียชีวิตก็มี ไอ้ชุ่มเอ้ย ข้าทำเต็มที่แล้วจริงๆ ตอนนี้มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าพอจะแนะนำได้ อะไรจ๊ะตายอดบอกฉันได้เลยฉันพร้อมจะทำทุกอย่าง สมัยก่อนพ่อข้าก็เกือบจะตายเพราะโดนเสือขย่ำแขนแกไม่มีทีท่าว่าจะรอดแล้วแต่แม่ข้าก็ไปกราบขอพรกับรูปปั้นองค์หลวงปู่ทวดที่วัดบนเขาโน่นแหละไม่ถึง3 วันพ่อข้าก็หายเป็นปกติไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หลวงปู่ทวดหรือจ๊ะ ใช่ท่านน่ะเป็นพระสงฆ์ที่ผู้คนต่างให้ความเคารพศรัทธาและเชื่อว่าท่านนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ท่านศักดิ์สิทธิ์และก็มีเมตตามากเลยนะนี่คงเป็นทางเดียวที่ลูกชายเองจะรอด ในตอนนั้นพลานชุ่มก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครั้นจะรีบเดินทางไปที่วัดก็กลัวจะไม่ทันการจึงตัดสินใจสำรวมจิตใช้ความรักของพ่อที่มีต่อลูกและความศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงปู่ทวดนึกภาพของหลวงปู่ทวดขึ้นมาในใจพร้อมกับกล่าวคำอธิษฐานว่า ลูกขอกราบสักการะองค์หลวงปู่ทวดลูกนั้นเคยได้ยินเรื่องราวขององค์หลวงปู่มาช้านานแล้วแต่ก็ไม่เคยสนใจปักใจเชื่อเลยแม้แต่น้อย แต่พอมาบัดนี้กลับต้องมาอธิษฐานขอพรกับองค์หลวงปู่เพราะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของลูกเป็นไข้ป่าอาการไม่สู้ดีเลยไม่มีทีท่าว่าจะหาย หากว่าหลวงปู่ดลบันดาลให้ลูกชายของลูกหายจากอาการป่วย ลูกพร้อมจะยกลูกชายคนนี้ให้เป็นลูกหลานหลวงปู่ท่านครับ <laughs> มันไม่ตายหรอก สิ้นคำอธิษฐานพรานชุ่มก็เหมือนกับได้ยินเสียงอันแก่ชราแต่ฟังดูแล้วสงบเย็นยิ่งนักดังขึ้นมาในมโนจิตของตนทำให้น้ำตาของตนไหลออกมาอย่างไม่ตั้งใจเพราะความปลื้มปิติที่องค์หลวงปู่ทวดตอบรับคำร้องขอของตน และก็เป็นดังคำที่ท่านว่าจริงๆเพราะเจ้าชิดลูกชายของตนนั้นจู่ๆก็ลืมตาขึ้นมาหลังจากไม่ได้สติมานาน
พ่อ พ่อจ๋า
ไอชิด ไอชิดลูกพ่อเอ็งฟื้นแล้ว ข้าดีใจกับเอ็งด้วยไอ้ชุ่ม ไอ้ชิดลูกเอ็งมันรอดแล้วละ สาธุได้หลวงปู่ช่วยเอาไว้จริงๆดูท่าว่าไอ้ชิดคงจะมีบุญสัมพันธ์กับองค์หลวงปู่นะ วันเวลาผ่านไปหลายปีชิดโตขึ้นมาเป็นหนุ่มใหญ่รูปร่างหน้าตากำยำหน้าเกรงขามและยึดนำอาชีพพรานตามพ่อของตน ที่ตอนนี้ก็เริ่มแก่ชราลงทำให้เริ่มมีอาการเจ็บป่วยออดๆแอดๆตามภาษาของคนชราชิดจึงห้ามให้พ่อเข้าป่าและให้พักอยู่กับที่บ้านโดยที่ตนเองจะเป็นฝ่ายเลี้ยงดูเอง มีอยู่วันหนึ่งพรานชิดเข้าป่าไปนั่งห้างตามปกติซึ่งห้างตรงนั้นก็เป็นที่ประจำของตนที่สร้างเอาไว้ เพียงแต่ไม่ได้มานั่งห้างตรงนี้นานพอสมควรแล้วเนื่องจากครั้งนั้นจับได้แต่สัตว์ขนาดเล็กจึงเว้นระยะห่างพอสมควรถึงกลับไปนั่งที่ห้างเดิม ในครั้งนี้เองบรรยากาศไม่ได้เงียบงันแต่สัตว์ก็ไม่เดินออกมาหากินบริเวณนี้เลยแม้แต่ตัวเดียวทำให้พรานชิดเริ่มสงสัยจนกระทั่งระหว่างที่นั่งดูลาดเลาอยู่สายตาก็เหลือบไปเห็นหมูป่าตัวใหญ่เดินเยื้อย่างเข้ามาใต้ต้นไม้พรานชิดไม่รอช้าจึงรีบหยิบปืนขึ้นมาเตรียมเหนี่ยวไกในทันที แต่เมื่อเล็งและจดจ้องอยู่ได้สักพักถึงได้สังเกตเห็นว่าหมูป่าตัวนั้นมันกำลังตั้งท้องอยู่ พรานชิดที่โดนสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กว่าถ้าเจอสัตว์ที่ตั้งท้องก็ให้ละเว้นเอาไว้ตนจึงค่อยๆวางปืนลงแต่ตอนนั้นเองสายตากลับมองเห็นเงาตะคุ่มอยู่หลังพุ่มไม้และกำลังเล็งปืนไปที่หมูป่าตัวนั้นอยู่พรานชิดจึงรีบหยิบปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อให้หมูป่าตัวนั้นตกใจและวิ่งหนีไป เฮ้ยใครไม่มายิงปืนวะทำเอาหมูป่าของข้าตกใจหนีไปเลย เสียงสะทบด่าเอ่ยขึ้นพร้อมกับเดินออกมาจากหลังพุ่มไม้เผยให้เห็นพลานหนุ่มหน้าเข้มที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพลานชิด นี่เอ็งไม่รู้หรือวะว่าสัตว์ตัวไหนที่ตั้งท้องอยู่เขาให้ละเว้นเอาไว้ เอ็งเป็นพรานป่าภาษาอะไรวะ ท้องน่ะสิดีจะได้กินทั้งแม่ทั้งลูกไปเลย <laughs> ถึงว่าป่าแถบนี้สัตว์มันหายไปไหนหมด ก็เพราะมีพรานยิงไม่เลือกอย่างเอ็งนี่เอง ก็ตรงนี้มันที่หากินประจำของกู กูเป็นเจ้าถิ่น มึงนั่นแหละที่มาแย่งที่หากินของกูแล้วยังมาอวดดีสั่งสอนกูอีก มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว ไอ้พรานอวดดีแล้วอย่ามาร้องขอชีวิตทีหลังนะมึง เมื่อพูดจบพรานหนุ่มที่อยู่ข้างล่างก็กระทืบเท้าด้วยความไม่พอใจก่อนที่จะเดินหายไปในความมืด ส่วนพรานชิดก็ไม่ได้สนใจอะไรได้แต่สายหน้ามองตามหลังไปแล้วก็คิดในใจว่าขนาดเข้าป่าอันถือว่าห่างไกลผู้คนทำไมตนนั้นถึงต้องมาเจอกับคนพาลเช่นนี้ด้วย พรานชิดก็รีบสลัดความคิดเช่นนั้นทิ้งไปกลับมามีสมาธิในการส่องสัตว์อีกครั้งแต่สิ่งที่ตนสังเกตได้ในตอนนี้ก็คือบรรยากาศมันมืดและวังเวงผิดปกติแม้แต่เสียงเลไลของเหล่าสัตว์น้อยก็ไม่มีจนกระทั่งเวลาดึกสงัดคลืบคลานเข้ามาพรานชิดก็ได้ยินเสียงแมลงบินใกล้เข้ามาจึงมองขึ้นไปดูบนท้องฟ้าก็พบว่ามีต่อแตนจำนวนหลายพันตัวบินตรงเข้ามาจู่โจมตน เฮ้ยนี่มันต่อแตนที่ไหนกันวะ ทำไมอยู่ๆถึงบินมาต่อยข้า พรานชิดรีบนำท่อนฟืนติดไฟที่ตนก่อเอาไว้บนห้างขึ้นมาพร้อมกับสะบัดกวัดแกว่งไปมาแบบไร้ทิศทางแต่ทว่าต่อแตนที่ปกติจะกลัวไฟนั้นกลับกลายเป็นเพิ่มจำนวนมากขึ้นและพุ่งตรงเข้ามาต่อยพรานชิดแบบไม่กลัวเกรงไฟเลยแม้แต่น้อยซึ่งผิดวิสัยของแมลงทั่วๆไป จากนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านล่างของห้าง กูบอกแล้วว่าอย่าลองดีกับกูเป็นยังไงล่ะ เจอต่อแตนอาคมของพ่อกูเข้าไป <laughs> ในตอนนี้หลานชิดเริ่มดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดจากพิษของต่อแตนจนกระทั่งพลัดตกลงมาจากห้างร่างกระแทกพื้นอย่างแรงนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นความเจ็บปวดนี้ส่งผลให้สติเริ่มพล่าเลือนไปในทุกขณะ พ่อเรากลับกันเถอะมันคงไม่รอดแล้วล่ะ เอ็งน่ะประมาทเกินไป ลี้จะทำการใหญ่น่ะใจต้องเด็ด พลานเฒ่าเริ่มบริกรรมคาถาเสกหนังควายเข้าท้องทำให้พลานชิดที่เจ็บปวดเพราะพิษของต่อแตนอยู่แล้วหนำซ้ำยังมาตกจากห้างจนสติใกล้จะดับกลับต้องสะดุ้งโหยงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยความเจ็บปวดที่มากกว่าเดิมความทรมานที่มีแล่นไปทั่วร่างกาย ส่วนพลานสองพ่อลูกก็ยืนดูพลานชิดนอนดิ้นจนแน่นิ่งไป คิดว่าคงไม่รอดแล้วจึงเดินจากไปแต่โดยดี ทว่าในจิตสุดท้ายก่อนหมดสติไปนั้นพลานชิดก็ท่องบทสวดคาถาของหลวงปู่ทวดขึ้นในใจคิดแต่เพียงว่าแม้ตัวจะตายก็ขอให้ใจผูกอยู่กับองค์หลวงปู่ทวดเป็นครั้งสุดท้าย นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ทันทีที่ท่องคาถาจบในจิตสุดท้ายก่อนที่จะดับไปของพลานชิดก็บังเกิดองค์หลวงปู่ทวดยืนอยู่ตรงหน้ากำลังยิ้มให้กับตน ในมือของท่านนั้นมีน้ำอยู่ขันหนึ่งแล้วท่านก็บรรจงเสกคาถา จนน้ำในขันนั้นสว่างเรืองรองออกมากลายเป็นน้ำพุทธมนต์อันเย็นช่ำแล้วก็ยื่นขันน้ำมนต์นั้นให้กลับพรานชิดได้ดื่ม ยังไม่ถึงเวลาที่เอ็งจะไปหรอกเมื่อเอ็งดื่มน้ำมนต์เสร็จเอ็งจะฟื้นจากความตายและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องเดือดร้อนก็ให้นึกถึงปู่ ปู่จะไปช่วยเอ็ง ทันทีที่เสียงทุ้มเย็นเต็มไปด้วยความเมตตาของหลวงปู่ทวดจบลงพลานชิดก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายราวกับปาฏิหาริย์ในตอนแรกพลานชิดก็ได้อาเจียนออกมาเป็นของเหลวและชิ้นเนื้อสีดำกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปหมดแต่หลังจากอาเจียนออกมาจนหมดแล้วนั้นทั้งแผลและพิษที่เกิดจากคุณไสยมนต์ดำได้หายไปเป็นปลิดทิ้งในทันที หลังจากนั้นเป็นต้นมาพลานชิดก็ไม่เคยไปห้างที่ป่านั้นอีกเลยแต่ก็เลือกที่จะไปนั่งห้างที่ป่าบริเวณอื่นแทน จนกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่พลานชิดกำลังเดินทางอยู่ในป่านั้น โชคชะตาหรือว่ากรรมนำพาก็ไม่อาจที่จะทราบได้ทำให้พลานชิดต้องเจอกับพลานป่าสองพ่อลูกนั้นอีกครั้ง ไอ้พรานหนุ่มนั่นมันคือพรานที่โดนหนังควายเสกของข้าไปนี่ มันควรจะตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ใช่หรือวะ แล้วทำไม นั่นสิพ่อ หรืออาคมของพ่อจะเสื่อมแล้ว เฮ้ย พูดอะไรมาแบบนั้นวะ อาคมของข้าน่ะไม่มีทางเสื่อม ถ้าอย่างนั้นพ่อก็ต้องฆ่ามันปิดปากทิ้งเสีย ไม่อย่างนั้นมันจะเอาเรื่องพวกเราไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง แบบนี้คงต้องกินมันไม่ให้เหลือซากถึงจะแน่ใจได้ว่ามันจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก จากนั้นพรานชราก็พนมมือขึ้นบริกรรมคาถาอีกครั้ง ในตอนแรกมีเพียงแค่เหงื่อเม็ดโตเท่านั้นที่ไหลออกมาจากขมับแต่แล้วร่างกายของพรานชราก็เริ่มที่จะสั่นไม่หยุดดวงตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพันในแววตานั้นไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์สุดท้ายรูปลักษณ์ก็ได้เปลี่ยนตามไปด้วยอย่างสิ้นเชิงเช่นเดียวกับแววตานั้นในที่สุดพรานชรานั้นก็ได้กลายร่างเป็นเสือสมิงร่างใหญ่โตพร้อมกับคำรามเป็นเสียงเสือดังก้องป่ากระโจนเข้าไปทำลายพรานชิดจากด้านหลังในทันที หลบไปเร็ว พรานชิดได้ยินเสียงอันแก่ชราแต่กลับเต็มไปด้วยพลังขึ้นมาในจิตพร้อมกับรู้สึกถึงแรงผลักที่ไม่ทราบที่มาด้านล่างของตนให้ล้มลงไปกับพื้นจึงทำให้เสือสมิงโจมตีพลาดไปสมิงตัวใหญ่คำรามดังลั่นทันทีเมื่อโจมตีไม่ถูกชายหนุ่มทั้งตกใจทั้งล้มลุกคลุกคลานพยายามยิงปืนใส่มันเพื่อตอบโต้กลับไปบ้างแต่ทว่าลูกปืนก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อพอตั้งสติได้พรานชิดก็รีบวิ่งหนีเพ่นอ้าวไปในทันที <laughs> คิดจะหนีเหรอ แบบนี้ก็เข้าทางนักล่าแบบกูนะเซ มันจะมีอะไรสนุกไปกว่า การไล่ล่าเหยื่อที่ไม่มีทางสู้อีกวะ <laughs> พรานชิดวิ่งไปเรื่อยๆจนในที่สุดขาก็เริ่มอ่อนล้าจนไม่สามารถก้าวได้อีก เขาล้มลงไปกับพื้นตรงนั้นอย่างหอบเหนื่อยก่อนจะหันหลังกลับไปเห็นเสือตัวใหญ่อยู่ข้างหลังตนและกำลังย่างกลายเดินเข้ามาหาตนช้าๆในเสี้ยววินาทีก่อนที่จะโดนเสือกัดนั้นจิตก็ระลึกถึงหลวงปู่ทวดตามที่ท่านเคยบอกเอาไว้และในชั่วพริบตานั้นท่านก็มาปรากฏกายบังร่างของพรานชิดเอาไว้ ทำให้เสือสมิงตัวนั้นยิ่งโกรธมากกว่าเดิมมันรีบเปลี่ยนทิศทางหันไปโจมตีหลวงปู่ทวดแทนแต่มนต์ดำของมันนั้นก็ไม่สามารถทำร้ายองค์หลวงปู่ทวดได้เลย น้อยไอ้พระนี่มันอะไรกัน ทำไมฤทธิ์มันเยอะนักวะ เห็นทีข้าจะต้องใช้อุบายซะแล้ว ข้ายอมแล้ว ข้ายอมแล้วจ้า เสือสมิงทำทีเป็นก้มลงกราบองค์หลวงปู่แต่ทันทีที่เห็นว่าหลวงปู่เผลอก็ได้กางกรงเล็บออกแล้วก็ตะปบเข้าไปเต็มแรง โอ้ยพ่อทำฉัน ทำไม และลูกพ่อ เจ้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และหลวงปู่ช่วยลูกของข้าด้วยเถิด ทันใดนั้นด้วยอิทธิฤทธิ์ขององค์หลวงปู่ทวดก็ปรากฏแอ่งน้ำขึ้นมาจากพื้นดินแล้วองค์หลวงปู่ก็เดินลงไปในน้ำนั้นก่อนที่จะอธิษฐานจิตให้น้ำนั้นทั้งใสและจืดจนสามารถที่จะใช้ดื่มเป็นน้ำสะอาดได้แล้วองค์หลวงปู่ก็เมตตาพูดกับสองพลานพ่อลูกว่า เจ้าจงเอาน้ำนี้ให้ลูกของเจ้าและตัวเจ้าเองก็ดื่มด้วยเถิด เสือสมิงดื่มน้ำนั้นลงไปก่อนแล้วค่อยให้ลูกชายดื่มตามแล้วแสงสว่างก็ส่องออกมาจากกายของทั้งสอง ทำให้เสือสมิงตนนั้นวิชาอาคมเสื่อมถอยกลับกลายเป็นพรานชรา ที่ถูกคัดถอนวิชาออกไปแล้ว ส่วนลูกพรานชรานั้นบาดแผลก็ค่อยๆหายไป จากนั้นสองพ่อลูกนายพรานก็ก้มลงกราบองค์หลวงปู่ทวดที่มีเมตตาช่วยพวกตนเอาไว้แล้วร่างชราขององค์หลวงปู่ก็อันตรธานหายไป พร้อมกับมีเสียงของหลวงปู่ดังก้องขึ้นมาว่า จงจำเอาไว้หากเอ็งศรัทธาในข้า ข้าก็จะปกปักรักษาผู้ที่มีศรัทธานั้นให้แคล้วคลาดปลอดภัย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่ทวดได้แผ่ขจรไปทั่วจนเป็นที่เล่าขานกันว่าผู้ใดเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดไม่ว่าจะมีพระเครื่องหรือรูปเคารพบูชาไว้กับตัวผู้นั้นย่อมแคล้วคลาดปลอดภัยประหนึ่งมีองค์หลวงปู่คอยปกปักรักษาอยู่ไม่ห่าง และเรื่องเล่าตำนานนี้ก็ยังคงสืบทอดมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้